ไม่ตื่นเหรอ
ไม่ได้นอน
ไม่นอนแล้วก็เห็นไปเห็นเห็นตัวเองหลับอยู่เลย
ตอนไหน
เขาไปอ่ะอ่ะมามาแล้วก็ปิด ไม่เห็นตัวเองอ่ะ
<laughs> พอแล้วให้มันกินข้าวเปลือกไหมมีข้าวเปลือกเปล่า
ไข่กระดูก
กลับกลับกลับ
นี่มา เดินมาย่างมา
คุยกับตลอดปะ
มาย่างมาลูก น้ำ
ระวังเหยียบลูกไก่นะ
เอาหาม อาหารเดินมา หามเดินมาเออ
เธอมันแอบกินข้างในถังเลยอะ
อร่อยนะดีมีใช้
เอาเหรอ
ส่งไหม น้ำหน่อยเอ้า นี่ก่อนนี่ก่อน
ดีดีมาแล้วเว้ย เขาชวนมันมามันจะมาเขาเว้ย
เอามาก่อน
ดี ดี อยู่นี่
เอามาก่อนเองบอกดิ
เข้ามาก่อน
เอามา
มา เอาเป้าไก่เอาไก่เป้าให้ เอาวัวไหม เอาวัวไหมเอาเป้าวัว
นี่น้ำ
เอาเข้ามาดิไม่ต้องปิดล็อก ไม่ต้องปิดล็อก